ยิงแต่โดนแต่กู พี่ปิ๊กโดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้วสองครับผม เหลือสไนเปอร์กับคุณเคนนะครับ เทเทเท ยิงเรียบร้อย เรียบร้อย
First blood.
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วที่สอง
Double kill.
สองโดน
Triple kill. Maniac.
โอ้ยเรียบร้อยครับ เฮ้ย เหลือใครฝั่งนั้น หมดแล้วเหรอ สไนเปอร์ สไนเปอร์ในตำนาน